สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณครูออยจะพามาประดิษฐ์เครื่องดนตรีอีกแล้วนะครับเนาะ วันนี้จะพามาประดิษฐ์เครื่องดนตรีอะไรนะครับลองติดตามดูได้นะครับ เนาะ นะครับ อ้าวมาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ มา
ครูครับรู้จักครูวายุไหม
ครับผมนี่แหละคุณครูวายุอ๋อ
พัสดุมาส่งดีก็เจอ
โอเค โอเคครับ
เขาเขาปิดงานเมื่อวานแล้วให้มาส่งให้อย่างเดียว
เออโอเคขอบคุณครับ อ่ะ เมื่อกี้มีอ่าพัสดุมาส่งนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยหนึ่งอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับหนึ่งคือลวดนะครับเป็นลวดนะ ลวดยาวประมาณสักสี่สิบเซนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ มีลวดแล้วมี ฝานะครับ ฝา ฝาจีบฝาเบียร์ฝาลีโอฝาสิงฝาโซดานะครับได้หมดนะครับเนาะเป็นฝาแบบนี้ นะครับแล้วก็ตะปูคอนกรีตนะครับหรือตะปูอะไรก็ได้เป็นตะปูนะครับ แล้วก็เป็น สายไฟนะครับอันนี้ของผมใช้เป็นสายไฟเนาะพวกเราใช้อะไรก็ได้นะครับที่เป็นด้ามนะครับเนาะได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ค้อนนะครับของผมเป็นตัวนี้นะครับไว้สำหรับตีนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครีมมีบ้างครีมเนาะ งั้นมาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับเนาะขั้นตอนแรกนะครับ เอาลวดมาทำกรอบนะครับ ของผมทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มา สี่เหลี่ยมปึ๊บนะครับ แล้วก็ ฝา ฝาแบบนี้เนาะ ตอกตะปูครับตอกให้มันเป็นรู นะ ปึ๊บ อ่ะโอเคครับ เป็นรูเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหม มันเป็นรูแบบนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ นะครับ ใส่ฝาลงไป ใส่ฝานะครับร้อยฝาเลยอันนี้ผม ผมทำมาแล้วนะครับเนาะอันนี้ผมตีไปแล้ว ใส่ฝาลงไปนะครับ เอา เอาเยอะเท่าไหร่ก็ ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้มีจังหวะตีด้วยนะครับ สักประมาณผมจะใช้สักประมาณสิบสองฝานะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เครื่องดนตรีนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ มับก็ นะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ นี่นะให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมเสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ คร่าวๆเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ ทำเป็นสี่เหลี่ยมกลับมา ทำเป็น สี่เหลี่ยมกลับมานะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ถ้าใครมองออกแล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับไม่ต้องรอคุณครูนะ ปึ๊บ พอได้แบบนี้แล้วเราหาจุดกึ่งกลางนะครับ บิดนะครับให้มันเป็นเกลียวเดียวกัน นี้นะครับ บิดมันลงไปเรื่อยๆนะครับ อืม นี่เห็นไหมเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับ อลังการมากนะครับ ปึ๊บที่จริงแล้วเท่านี้มันก็เล่นได้แล้วนะครับเนาะเล่นได้แล้วแหละสามารถเล่นได้นะครับ แต่ ผมจะทำด้ามมันสวยๆนะครับ ผมจะทำมันด้ามมันสวยๆนะ อืม ครีม ครีมตัดออกครับมันเกิดมา พอได้มันได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ปึ๊บ ขั้นตอนต่อมา ใช้สายไฟนะครับ ประสานไปตรงนี้ ดูนะ สายไฟตัวที่หนึ่งโยงไปฝั่งนี้ สายไฟที่สองนะครับอันนี้ผมมาสายไฟนะ โยงมาฝั่งทางนี้นะครับ เนาะ ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตอนแรกผมก็ว่าจะเอาสายไฟนะครับมาทำแต่ก็ ผมรู้สึกว่าทำไปแล้วมันสายไฟมันเข้าไม่ได้สายไฟมันอ่อนเกินไปนะครับ ผมก็เลยเอามามาประยุกต์ มาตัวนี้นะครับ ปึ๊บนี่นะ ทำให้มันเป็นลักษณะนี้ เอาตัวเอาตัวสีเหลืองๆก่อนนะครับเอาเส้นเหลืองก่อนนะเห็นไหมมองเห็นไหม เอาใหม่นะ เอาสาย ฟ้า กับสายสีขาว มาตรงนี้นะครับ เออสายฟ้ากับสายเหลืองๆนี่มาตรงจดตรงกันตรงนี้แล้วก็พับสายเหลืองลงมานะครับ แล้วก็พันครึ่งหนึ่งนะครับพันครึ่งหนึ่ง พันสีเหลืองครึ่งหนึ่งครับ เริ่มพันเลยนะครับพัน หมุนไปกึ่งกลาง โอ้โอ้ พันไปตรงกึ่งกลางนะครับ อันนี้มันติดอันนี้ผม พันไปตรงกึ่งกลางเลยนะครับพันครึ่งนะที่จริงแล้วใช้ลวดเส้นเดียวก็ได้นะครับผมอยากแต่ผมอยากได้ความสวยงาม ผมเลยทำสองเส้นนะครับ พันไปแบบนี้เลยนะครับ มันจะแน่นมากๆเลยนะครับ เนาะ พันมาแบบนี้นะครับ พันมาแบบนี้เห็นไหม พันมา พันมา พันขึ้นมานะครับมันจะแน่นมากๆเลยนะครับ พันขึ้นมา พันขึ้นมาอีก แล้วก็ พันขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้นะครับ นี่รูตรงที่เราทำไว้ ให้สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่ามันจะได้แบบนี้นะครับโอ้ สวยไหม นี่นะครับส่วนครึ่งหลัง เราก็พับมาแบบนี้ใช่ไหมเหมือนกัน ลักษณะเหมือนกันนะครับลักษณะเหมือนกัน ปึ๊บ แล้วเราก็เริ่มพัน ต่อจากอันเดิม นี่ แต่มันก็จะมีรอยอยู่ตรงนี้อยู่เนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมยอมรับมันได้ พัน เครื่องดนตรีทำไม่ยากนะครับตัวยากตรงด้ามมันนี่แหละ เห็นไหม พันมา พันมา มันก็พันมา แล้วก็พันมา พันมา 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 แล้วก็จบด้วยสุดท้ายก็เป็น อืดนี่ไงครับ นี่ก็จะได้ด้ามแบบนี้นะครับเนาะ หาละเสร็จแล้วนะครับ สวยไหมนะครับ อ้าว ได้เวลาลองเล่นดูครับ อืม อ่าลองเล่นดู ลองตีกับโต๊ะกับอะไรดูนะครับลองเล่นดู อืม เห็นไหมครับ เนาะโอเคไหม เอาละ ผมทำไว้นะ เสียงมันน่าจะได้อยู่นะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อันนี้คือ ถ้า ภาษา ฝรั่งเขาเรียกว่าแทมโบลีนนะครับ แต่อีสานเราก็เรียกว่า อันนี้น่าจะเรียกว่าแทมโบลีนอีสานเนาะ ก็เพาะได้เหมือนกัน ถ้าเราเล่นเป็นนะครับเนาะ โอ้ได้เลยคิดถึงค่ายลูกเสือเลยนะครับเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ลากันไปแค่นี้ครับสำหรับวันนี้แต่เสียงมันโอเคเลยนะ เสียงมันโอเคเลยนะครับ เนาะเสียงมันดีอะ ผมว่า แต่ถ้าพวกเราทำได้ไม่เป็นเนาะก็สามารถเอา เอาแล็กซีนหรือ หรือเทปอะพันได้เลยนะครับเราก็ทำได้ อืม โอ้เสียงดีเสียงดีครับเสียงดี โอเคสำหรับวันนี้ลาไปแค่นี้ครับอันนี้ผมทำสองอันแล้วนะ นี่อีกอันหนึ่งนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เอา นี่ทำไมไม่ออกมาแล้วนี่ เห็นไหมครับ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับไว้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ